ดีไหมครับ แล้วก็พอเรารู้ว่าพระของเราเนี่ยแท้เนี่ย เราตรวจพิสูจน์ได้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับอนาคตกับการที่เก็บสะสมเนี่ยก็คือข้อแรกเลยเรารู้ว่าพอพระเราแท้เนี่ย พิสูจน์ได้เนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยก็จะมี เทคโนโลยีที่ดีขึ้นกว่าเดิม เทคโนโลยีที่ดีขึ้นกว่าเดิมตรวจพิสูจน์ได้ลึกขึ้นอาจจะมีคนที่เก่งกว่าเดิมมีเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาที่เป็นสายตรงนะและอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยีโดยตรงนะทำให้พระที่เราสะสมไว้เนี่ย เรียกว่าไม่กลัวการตรวจพิสูจน์ นะแล้วก็อาจจะมีการยอมรับนะฮะการยอมรับจากชาวต่างชาติ มองว่าเป็นวัตถุโบราณ
ใช่ต้องใช้หลักนี้ครับ
ใช่มันก็จะเป็นสากลโดยแท้จริงเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยอย่างไรเนี่ยมันก็สดใส นะ เพชรก็เป็นเพชรแท้อยู่วันยังค่ำทองก็เป็นทองแท้อยู่วันยังค่ำ อนาคตมันก็ต้องสดใสอย่างแน่นอนนะแต่ถ้าเราผิดทาง ตรวจพิสูจน์ไม่ได้ มีแค่คนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งเป็นสมาคมตั้งตัวเป็นเซียน แล้วพิสูจน์ได้แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว คำว่าสากล มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะเพราะว่าเวลาเขาบอกว่าเขาสากลเนี่ยเขาจะบอกแค่ว่าพระแท้ต้องขายได้ นะคำว่าพระแท้ต้องขายได้เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องพุทธคุณแล้ว เขาไม่ได้สนใจเขาสนใจพาณิชย์เป็นหลัก พระแท้ต้องขายได้ต้องมีตัวเลขต้องขายได้ แต่ไม่พูดถึงการพิสูจน์ ไม่พูดถึงที่มานะพูดแต่พิมพ์และเป็นสากลเขาซื้อหากันแบบนี้ไอ้เขาว่าใครก็คือพวกเขาเพราะฉะนั้นเขาจะหยิบอะไรมาเป็นตัวซื้อขายก็ได้ จะหยิบอย่างที่นักวิชาการด้านตลาดเขาบอกว่า หยิบหินมาบอกหินอันนี้ต้องราคา1 ล้าน นะ Market Maker ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มเขาก็บอกว่าหินนี้ต้อง1 ล้าน ก็สรุปว่าหินก้อนนั้นก็จะกลายเป็น1 ล้าน ทั้งๆที่เป็นหินทั่วไปแต่เขามองว่าไม่ใช่ทั่วไป พระก็เหมือนกัน พอเขาตั้งตำหนิพิมพ์มาต้องเล่นแบบนี้ต้องปักกระบอกนะต้องมีขอเบ็ดนะ แล้วขอบต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะขอบกระบอกต้องมีเนื้อเกินนะ ก็จะกลายเป็นพระแบบนั้นนะมีราคา แล้วเพื่อนๆจะหันไปพึ่งใครไปพึ่งคนนู้นก็คนของเขาไปพึ่งคนนั้นก็คนของเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เนี่ยแท้ แต่ของเราเก๊ ให้เหมือนกันยังไงก็เก๊ เพราะแท้จะมีเพียงหนึ่งเดียว คือของที่อยู่ในมือเขา
ไม่มีแท้สองนะ
ไม่มีแท้สอง เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมถามหน่อย ในวันข้างหน้าไอ้คนพวกนี้มันตายไป
เป็นใครใคร
อ่ะคุณจะไปขายใคร แล้วถ้ามันมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นมาพิสูจน์ได้ นะ แล้วคุณจะกล้าตรวจไหม สรุปแล้วในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะไปรอดไหมถ้าอย่างทุกวันนี้ไม่ต้องไปถึงอนาคตหรอกทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ย วันนี้ผมพิสูจน์ได้แล้วว่า ไม่มีงานปั๊มก่อนปี 2500 ผมพิสูจน์แบบมีเอกสารจากหน่วยงานราชการยืนยัน และใครคิดว่าไม่จริง เรา เอาเรียกว่าเอากฎหมายมาคุยกันดีกว่า ผมทำได้ขนาดนี้แล้วเมื่อก่อนมีไหมไม่มี ตอนกำลังทำยังไม่ได้ใบรับรองนะ ไฟกับเซียนเป็น10คนละ นะ เป็น10แล้วตอนนี้
โดน
โดนดูถูกถากถางโดนต่อว่า
ว่า ว่า ว่าเสียเทเสีย
โดนประนาม โดนต่อว่าว่ามาทำให้วงการเสื่อมเสีย เล่นแต่พระเก๊ โดนดูถูกเหยียบหยามต่างๆนานาอดทน อดทนจนได้เอกสาร พร้อมที่จะมาเอาคืนแล้ว เนี่ย พอถึงวันนี้ ถ้าเอกสารตรงนี้มันไม่มีอำนาจจริงๆ ถ้าสิ่งที่ผมพูดมามันไม่ใช่ความถูกต้องจริงๆมันจะเงียบกันเป็นอาทิตย์อย่างนี้ไหม ทำไมเงียบกัน ดูแค่นี้ดูไม่ออกเหรอ ว่าทำไมถึงเงียบ เพราะมันของจริงไง
ไอ้ พวกนั้นน่ะก็รู้แล้วแหละแต่ริ้วล้อบางคนก็อาจจะยัง
ริ้วล้อได้แต่ยุ
เหมือนตีงูครับตีหัวจนเละแล้วหางยังดิ้นอยู่เลย
หางยังดิ้นอยู่
อ่า
หางยังไม่รู้ตัวเลย
ลักษณะเดียวกัน
นะฮะแต่สุดท้าย ยังไงหัวตายหางก็ต้องตาย
ครับก็เน่าไปด้วยกันนะ
ก็เน่าไปด้วยกัน นะฮะถ้าคุณอยากจะ ลองก็ลองได้นะฮะก็ลองได้ผมก็แค่มาบอกความจริงนะฮะผมพูดความจริงผมไม่ต้องกลัวพูดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรด้วย นะไม่ต้องมีแบ็คไม่ต้องมีผู้มีอำนาจไม่ต้องมีเงินมาวางกองนะผมพูดแบบนี้ นะสถานที่ผมก็เปิดเผยใครจะมาก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณพอที่จะมี สตินะฮะมี เรียกว่ารู้จัก มีคุณวุฒิวัยวุฒินะฮะในการคิดมีความเป็นผู้ใหญ่พอเนี่ย คุณก็น่าจะคิดได้แล้วว่า อะไรมันคืออะไรนะฮะ คุณจะเก็บแนวไหนถ้าคุณคิดผมก็พูดแล้วถ้าคุณคิดจะเก็บแบบเซียน ก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณก็เก็บต่อไป แต่วันนี้เรามาพูดถึงความจริงกัน เพราะว่ามีคนอีกหลายคนที่เขาบอกว่าเขาต้องการพุทธคุณ เขาต้องการพุทธคุณเขาต้องการของจริง เราก็มาพูดกันในเรื่องของสายพุทธคุณเรื่องของความจริงกัน นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยพูดเท่าไหร่เนี่ย ก็โดนหักล้างด้วย
ใช่
คำว่าพวกมากลากไป นะคุณมีคนมากกว่าคุณมีอำนาจมากกว่าคุณก็หักล้างไปแต่วันนี้ ผมถืออำนาจทางกฎหมายเรื่องความถูกต้องมีหลักฐาน นะคุณก็หายไป คุณก็ไม่เอาด้วยคุณก็ไม่สู้ อยู่ๆคุณก็ ทิ้งดาบเดินกลับบ้านเลย เฮ้ย แสดงว่าอะไร แสดงว่าคุณรู้แล้วดิ นะฮะ คุณรู้สิว่าปลายทางอุโมงค์มันเป็นยังไง คุณรู้สิถ้าสู้ต่อไปเนี่ย จากเงินร้อยล้านพันล้านที่คุณมีอยู่ มันอาจจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว คุณสู้กับผมคุณอาจจะไม่เหลือเลยสักบาท ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่าที่คุณถึงเงียบกันไป นะ คนไหนคืนอ่ะคุณก็คืนไป นะคนไหนยังไม่รู้คนไหนยังเชื่อคุณ คุณก็ยังเหลือเงินตรงนั้นต่อไปอีก คุณมีพันล้าน คุณอาจจะคืน500 ล้าน คุณอาจจะเหลืออีก500 ล้านกินทั้งชาติลูกเมียกินไปทั้งชาติเสียหายแน่นอนก็คือเราเอาตรงเนี้ย มาเป็นเรียกว่าบรรทัดฐาน ในการที่จะ ดำเนินคดีกับเซียนณปัจจุบันนี้ก็ได้เพราะเรื่องนี้มันก็เพิ่ง2 ปีที่ผ่านมานี่เอง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ตัวว่าบิดเบือนน่ะ จะทางไหนทางหนึ่งเนี่ยเขาโดนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะฉ้อโกงประชาชน บิดเบือน นำความเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะเขาโดนแน่นอนนะฮะเขาโดนแน่นอนนะฮะ
พี่ทักษ์บอกว่า
เอาพี่พิทักษ์มาสวัสดีครับ
หมู หมูล่าเก่งกฎหมายจัง <laughs> มูล่า
มูล่าคือ
อ๋อมีคนชื่อมูล่าเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรนะครับ
อ๋อ ชื่อมูล่า
ใช่
คือคุณมูล่าพี่พิทักษ์เนี่ยนะที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะสวัสดีอีกทีพี่พิทักษ์นะฮะเขาเป็นนักกฎหมายนะ แล้วพี่พิทักษ์เนี่ยเขาก็เคยทำงานอยู่กับระดับเรียกว่าการเมืองระดับประเทศนะฮะ แล้วเคยเป็นCEO ของ TOT ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> คุณ ก็ ฟังนักกฎหมายตัวจริงไว้บ้างนะฮะ ก็ต้องขอบคุณพี่พิทักษ์ด้วยนะฮะที่เรียกว่าก็ให้คำปรึกษาผมตลอดขนาดนี้พี่พิทักษ์ก็ลองคอมเมนต์เรื่องของจดหมายที่ทาง กองกษาปณ์นะฮะหรือกรมธนารักษ์ส่งมาเนี่ยแค่ เรียกว่าหน้าแรกนะฮะหน้าแรกที่เขาให้หลักฐาน มาเนี่ย ทาง พวกบางทีก็สายวิทย์ด้วยกันนะแล้วก็ คนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาอ่านเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลย นะมันไม่มีอะไรเลยไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลยไม่เห็นบอกเลยว่า ไม่มีการปั๊มที่โรงกษาปอะไรอย่างเงี้ย คือพี่ทัศน์ช่วยบอกหน่อยครับว่าภาษากฎหมายเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องขอบเขต นะ เขาจะพูดถึงเรื่องขอบเขต ไอ้ขอบเขตอำนาจของราชการเนี่ยหรือกองกษาปเนี่ยมันแค่ไหนเขาให้มาแค่นั้น เขาให้หลักฐานมาว่ามีขอบเขตแค่นี้ มีหลักการแบบนี้
ระเบียบแบบนี้
มีระเบียบขั้นตอนวิธีการแบบนี้ นั่นคือหมายความว่าถ้านอกเหนือจากนี้
ไม่มี
มันไม่มี นี่คือวิธีการตอบของหน่วยงานราชการนะฮะ พี่พิทักษ์ช่วยอธิบายสั้นๆให้คนพวกนี้ได้เข้าใจตรงนี้ด้วยครับนะฮะ นี่แหละครับคือบางคนเนี่ยความรู้เนี่ย เรื่องของกฎหมายเนี่ยคุณก็ไม่ได้มี นะคุณก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรบางคนไม่มีความรู้เรื่องของ พวกเครื่องไม้เครื่องมือช่างเลยนะ เชิงช่างอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่เราพยายามบอกกันว่า ปั๊มกระบอกคุณจะปั๊มได้ยังไงนะคุณเอาอะไรผลิตตัวกระบอกเป็นรูปใบเสมาเนี่ย ก็ทำเป็นไม่สนใจกันซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดแข็งเลยนะว่ามันเป็นไปไม่ได้ และอย่างข้อกฎหมายเนี่ยคุณลองไปถามเถอะที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ ว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ย นะไม่ว่าจะประเทศเราหรือประเทศไหนก็แล้วแต่ ไม่มีใครเขาอนุญาตให้เอกชนเนี่ยครอบครองเครื่องปั๊มเหรียญ ไม่มี ในโลกนี้ก็ไม่มีไม่ใช่แค่ประเทศเรา มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศการที่คุณครอบครองเครื่องจักรเนี่ยที่เป็นเครื่องปั๊มเหรียญเนี่ย ผมก็อธิบายหลายครั้งแล้วนะฮะครั้งนี้ก็จะอธิบายทีหนึ่ง การครอบครองเครื่องจักรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรปั๊มมือหรือเครื่องจักรใช้กลไกอะไรก็แล้วแต่นะฮะแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้าหรือเครื่องไอน้ำอะไรก็แล้วแต่เขาไม่อนุญาต ให้ ประชาชนหรือเอกชนเนี่ย ถือครองเพราะว่ามันทำลายเสถียรภาพ ระหว่างประเทศและในประเทศ นะ ก็ไม่ต่างกับทุกวันนี้ เราใช้ธนบัตรในการซื้อขายแลกเปลี่ยน เรามีเงินเป็นล้านนะพี่เพื่อนๆมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน วันนี้อยู่ๆมีเซลล์คนหนึ่งบอกว่าผมมีเครื่องพิมพ์ธนบัตรสามารถพิมพ์ธนบัตรวันหนึ่งได้เป็น10 ล้านบาท แต่วันนี้ผมขายเครื่องพิมพ์ให้คุณแค่ล้านเดียวเนี่ย คำถามคือ พี่กล้าซื้อไหม แล้วซื้อมาแล้วพี่คิดว่าพี่รอดไหม แล้วพี่คิดว่าผิดกฎหมายไหมไอการมีเครื่องพิมพ์ธนบัตรปัจจุบันเนี้ย ถ้าพี่คิดว่ามันผิดกฎหมายนะ ถ้าพี่คิดว่ามันผิดกฎหมายฉันใดก็ฉันนั้น ในเมื่อ100 ปีที่แล้วมันก็ผิดกฎหมายในเรื่องของการมีเครื่องปั๊มเหรียญ นะฮะ ในการมีเครื่องปั๊มเหรียญเพราะว่าคุณก็สามารถปั๊มเหรียญเถื่อนได้ นะ คุณก็สามารถปั๊มเหรียญเถื่อนได้ มันก็ไม่ต่างกับปัจจุบันที่คุณจะมีการพิมพ์ธนบัตรเถื่อนได้ เข้าใจยังครับ นี่คือสิ่งที่ ไปถามที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ นะไปถามที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ว่า ความจริงอ่ะมันครอบครองได้ไหมเครื่องจักรนะฮะครอบครองได้ไหม
ที่วิเชียรถามว่าอาจารย์เอาข้อมูลเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน มาอธิบายก็ไม่รู้
เพราะว่า <laughs> ก็มีคนหาเหรียญแบบนี้ไปขายเขาหลายคนแล้ว นะก็ไม่มีการซื้อขายเพราะว่ามันผิดพิมพ์ นะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าผิดพิมพ์เนี่ย มันเป็นคำที่เรียกว่า เหมือนสิ่งที่เพื่อนๆไม่สามารถแก้ไขได้ ต้องมีแต่เซียนเท่านั้นที่จะบอกว่าถูกพิมพ์
พี่พิทักษ์ตอบมาแล้ว
อ่ะพี่ทักบอกมาแล้วนะครับ กองกษาปนะฮะเขาตรวจ เรื่องนี้ง่ายมากนะฮะแค่ไปดูพรบกองกษาปนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ แค่ไปดูพรบกองกษาปว่า ได้กำหนดนะ ได้กำหนดหน้าที่อะไรไว้บ้าง ซึ่ง ชัดเจนว่า 1 กองกษาปไม่มี อำนาจ รับงานเอกชน 2 กฎหมายระบุว่าอำนาจในการปั๊มเหรียญเป็นสิทธิ์ของกองกษาป ฟังเข้าใจไหม ฟังเข้าใจไหม บางคนฟังก็งงอยู่นะ กองกษาป มีอำนาจคือราชการเนี่ย ทางหลวงเนี่ยให้อำนาจมาว่ากองกษาปไม่มีอำนาจ รับงานเอกชนงานเอกชนมีอะไรบ้าง ก็มีวัดนะพระก็เป็นเอกชนนะไม่ใช่ข้าราชการนะวัด ก็เป็นเอกชนนะแล้วก็หน่วยงานเอกชนทั่วไปนะฮะ ไม่ อำนาจไม่ได้ให้ เอกชนนะฮะปั๊มเหรียญให้เอกชน และ อำนาจอันที่สองก็คือกฎหมายระบุไว้ว่า อำนาจในการปั๊มเหรียญ เป็นสิทธิ์ของกองกษาปอ้าว ก็กองกษาปเอกชนและอำนาจก็อยู่ที่กองกษาปผู้เดียวเพราะฉะนั้น ที่อื่นจะรับแทนได้ไหมไม่ได้ ใครคนอื่นจะมารับได้ไหมไม่ได้ มันถึงมีพรบนะ พระราชกิจจาออกมาว่าให้แก้กฎหมายในปีพ.ศ. 2542 นะว่าให้ผอ.กองกษาปเนี่ยแก้กฎระเบียบเพื่อรับงานเอกชนได้ เพราะฉะนั้น กองกษาปเนี่ยจะรับงานเอกชนได้เนี่ยก็ต้องหลังปีพ.ศ. 2542 เป็นต้นไปเข้าใจไหมนะฮะ เป็นต้นไปเท่านั้น ก่อนหน้านั้น จะมารับงานเอกชน คิดว่าไม่ได้
มีต่ออีกนิดนึงครับ พี่พิทักษ์ต่ออีกนิด เมื่อสิทธิ์อะไร
เมื่อสิทธิ์ขาดในการปั๊มเหรียญอยู่ที่กองกษาปและเหรียญที่ระลึกดังนั้นเอกชนจึงไม่มีสิทธิ์จะครอบครองเครื่องปั๊มถูกต้องนั่นแหละครับมัน เนี่ยแหละครับคือนี่คือพี่พิทักษ์ที่เขาเป็นนักกฎหมายอยู่แล้วแล้ว เขาพยายามที่จะตีความ
ตีความ
แต่ผมเชื่อว่าคนที่ไม่รู้เนี่ยฟังก็จะงง ไม่เข้าใจภาษากฎหมายเหมือนคุณไปปรึกษาทนายแล้วผู้พิพากษาอ่าน ข้อกฎหมายแล้วความผิดของคุณน่ะนั่นแหละแล้วคุณจะเข้าใจว่า ไอ้ที่คุณคิดทั้งหมดน่ะมันไม่ใช่ นะฮะในภาษากฎหมายเขาคิดกันอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ๆเพื่อนๆ พวกเซียนน่ะ เขามีเงินพอที่จะปรึกษาทนาย และเขาปรึกษาแล้ว เขาถึงไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ เขารู้แล้วว่าผิดหรือถูกนะเขาถึงเลือกที่จะ เรียกว่าไม่ออกมา อะไรอะพูดแก้ตัวอะไร
ก็เงียบไปซะดีกว่า
เงียบไปเสียดีกว่าเพราะว่าพูดอีกก็ผิดอีกก็อาจจะ
นิ่งเสียต้องเงินทอง
พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองก็อาจจะโดน อย่างที่ผมบอกว่าจากที่จะพอเหลือกินมาอยู่บ้างอาจจะไม่เหลือเลย อาจจะเข้าสู่กระบวนการฟอกเงินก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนๆ <coughs> น่าจะมีความกระจ่าง ในเรื่องนี้แล้วนะว่า อะไร ใช่อะไรไม่ใช่อะไรแท้อะไรเทียมนะฮะน่าจะเข้าใจเรื่องนี้แล้ว แล้วก็คราวนี้สิ่งที่อยากรู้ก็คืออนาคตเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะก็คือผมบอกเลยว่า อนาคตสดใสแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ ไอ้ mindset ตรงนี้ก่อนนะไอ้ที่บอกว่า <coughs> เหรียญละ10 ล้านเหรียญละ20 ล้านเนี่ย สมมุตินะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เพื่อนๆที่เล่นพระเครื่องเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาซื้อเหรียญละ10 ล้าน20 ล้านเนี่ย เพื่อนๆคิดให้ดีนะคิดตามให้ดีนะ เพื่อนๆมีกันเป็นหมื่นคนเอาแค่หมื่นพออะ มีกันประมาณหลายๆหมื่นคน แต่เขาบอกว่า พระของเขาเนี่ยพระเหรียญคณาจารย์เนี่ยรับซื้อ20 ล้านเนี่ย และมีแค่19เหรียญหรือมี9เหรียญเนี่ย หรือตอนนี้มันอาจจะเหลือแค่ไม่กี่เหรียญแล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ จะเป็นหนึ่งใน3เหรียญ9เหรียญหรือ20เหรียญหรอ ที่จะได้ครอบครองเงินเป็น10ล้านน่ะ ผมถามจริงๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหม และคิดดูให้ดีว่าและที่เหลืออีกเป็นหมื่นๆคนล่ะ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้ดิ ถ้าเหรียญมันมีอยู่แค่นั้นน่ะ เมื่อเขาไม่มีสิทธิ์ได้ผมถามเพื่อนๆหน่อยแล้วเพื่อนๆจะสะสมกันยังไง แล้วจะหามาขายกันยังไงแล้วจะสะสมกันยังไง หรือถ้าหาได้จริงๆเนี่ย แล้วที่เหลือล่ะสมมติเพื่อนๆรวยกันไปคนละ10ล้านสัก10คนอะ100ล้าน หมดแล้วเหรียญ แล้วที่เหลืออีกเป็นหมื่นคนนะเป็นแสนคนนะ แล้วเมื่อไหร่ชาติไหน จะได้เงิน ก็กลายเป็นพระในมือเนี่ยก็เก๊ทั้งหมด เอาไปตรวจก็ไม่เคยได้เงิน แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นหากัน ในราคาที่มันถูกต้อง อันนี้หลักพันอันนี้หลักหมื่นอันนี้หลักแสน แล้วแต่การเก็บสะสมที่ ความสมบูรณ์ของแต่ละเหรียญนั้น หมื่นคนแสนคนเนี่ย นะ เป็นร้อยคณาจารย์เนี่ยเพื่อนๆก็ได้แบ่งชิ้นเค้กตรงเนี้ย ได้แบ่ง เงินตรงเนี้ยกองเนี้ยออกไปบางคนได้ 30,000 บางคนได้100,000พอที่จะหมุนเป็นฟันเฟืองต่อไปแล้วก็ได้กันเฉลี่ยกันได้ทุกคน เอาแบบไหน เอาแบบที่ อยากจะได้10ล้านแต่ชาตินี้ก็ไม่ได้ กับได้แค่ 30,000 40,000 แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ได้ เอาแบบไหน ลองถามใจดูจริงๆ